ไว้ได้นี่แหละ จนพี่ของเธอนั้นรู้สึกรำคาญเธอขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเธอรีบเข้าไปหาที่ไปกลับบ้านเถอะเธอไปเสพติดซีรีส์เรื่องนี้มากเกินไปแล้วนะส่วนทางด้านเคก็ได้มาสารภาพบางอย่างให้รูทฟัง
อืม เอ้ยฉันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ฉันอยู่อันดับสองแต่ฉันร้อนฉันอยู่อันดับสามแต่เย็นเพราะว่ามีสิ่งมีชีวิต ฉันโอ้โห ฉันมืดเลย ฉัน
กัญชาเคก็ได้เผาเรื่องราวทั้งหมดที่เขาปิดบังวันนี้เอาไว้เคได้บอกว่าเขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอเดินอยู่ข้างถนนและพยายามขอความช่วยเหลือ
เอ่มเรียกว่ายังไงดี เออมืดจะ เป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะแต่ ก็เล็กกว่าดวงอาทิตย์นะ
แต่พอเคจอดพูดคุยกับเธอเธอก็พูดแค่ภาษาสเปนออกมาแล้วก็ร้องไห้ทำให้เคนั้นกลัวครับเคหลงทางเพราะว่าตอนที่เดินทางมาที่นี่นั้นเขาใช้แต่
ฉันใหญ่กว่าแกอีกดาวพฤหัสใช่ไหม ฉันน่ะเล็กที่สุดแล้วเปิดแล้วว่าซีรีส์ซีรีส์นั่นแหละ
จี พีเอสไม่ได้มองพวกป้ายอะไรแบบจริงจังเลยกว่าจะเดินทางกลับมาที่บ้านพักได้ก็เล่นเอาเหนื่อยเกือบตายนี่คือสิ่งที่เคเล่าให้รูทฟังและทางด้านอแมนด้ากับจอร์จจอร์จก็ได้พาอแมนด้านั้นไปดูห้องอะไรบางอย่างของเขา
แต่ดูดาวศุกร์ดิ จะร้อนแผดเผาจนตายอยู่เลย <coughs> ดวงจันทร์ กลับมากลมนะ ทำไมหน้าเป็นสี
ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่ก็เริ่มมีกลิ่นผมแล้วครับจอร์จเปิดห้องนั้นออกมาอแมนด้าเนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจไปอย่างมาก
ฉันคือดาวอังคารส่วนฉันดาวซีรีส์
มันเป็นห้องที่เก็บแผ่นเสียงจอร์จเนี่ยเขามีงานอดิเรกอย่างหนึ่งก็คือสะสมพวกแผ่นเสียงเรียกได้ว่ามีตั้งแต่ยุคสมัยนู้นจนถึงสมัยปัจจุบันซึ่งเป็นจริงๆแล้วยังไม่มีหรอกผมคิดว่าย่าของผมก็คงจะมีชะตากรรม
ส่วนฉันดาวพฤหัส อืม อ้าว แล้วแกนิมี่หายไปไหน นั่นดาวหาง หวัดดีนะเนี่ย
แล้วก็เหมือนผมในส่วนหนึ่งส่วนไหนของโลกแน่ๆก่อนที่จะมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นอีกแล้วครับเคกับรูทที่นั่งคุยกันอยู่ข้างสระน้ำอยู่ดีๆก็มีนกฟลามิงโกบินลงมาที่สระซึ่งสัญญาณพวกนี้ถ้าตามข่าวในทีวีก็ว่าเข้าไปในเมืองครับแต่ตอนนี้ถนนในเมืองนั้นถูกปิดจนหมดรถไฟฟ้าพวกนั้นวิ่งผ่านถนนแล้วก็กั้นถนนเอาไว้ส่วนจักรยานที่โดนเก็บใส่กระป๋องแล้วก็ปิดฝา
แกนิมี่น่าจะไปไหนล่ะ ฉันเจอดาวที่หายไปดวงหนึ่งอะ ดาวอะไรอะไททันนี่คือไททันนะ ไม่ฉันหมายถึงดวงจันทร์ของเจ้าดาวยูเรนัสไททัน
คนภายนอกก็สามารถเข้าไปในเมืองได้ซึ่งคนในเมืองก็น่าจะออกมาไม่ได้เหมือนกันไม่รู้เลยครับว่าชะตากรรมคนในเมืองจะเป็นยังไง
เหรอ
แต่ในขณะที่ทุกคนซีเรียสกันอยู่นั้นโรสตัวน้อยของเราก็หายไปครับไม่ใช่ว่าผู้ใหญ่มัวแต่คุยกันแล้วก็โรสของเราไปไหนก็ไม่รู้แน่นอนครับแยกย้ายกันตามหาและปรากฏว่าโรสนั้นไม่ได้อยู่ในบ้านหลังนี้เลย
อ่า ดาวยูเรนัสมันห่างจากระบบสุริยะนะ มันไม่ได้หาเลยสักนิด ขอแต่ก็เสียชื่อ แต่ก็เสียชื่อไททันนะ
เธอหายตัวไปอย่างปริศนา
ทำไมอ่ะเพราะเป็นแค่
แล้วรูทสาวของจอร์จนั้นก็ได้เจอว่าจักรยานที่อยู่ในโรงรถนั้นหายไปด้วยโรสอาจไปจักรยานนั้น
อันดับสองเพราะว่าฉัน น้อยอ่ะเส้นผ่าศูนย์กลางเท่าไหร่
ฟังทางด้านได้พยายามถามอาชีว่าผู้หญิงรู้ไหมว่าเขาไปไหนได้บ้างอาชีได้เดาว่าเมื่อวานที่พวกเราเดินเข้าป่าไปก็รู้ว่าเกี่ยวกับกระท่อมแล้วก็บ้านหลังนึงบางทีน้องอาจจะไปที่กระท่อมนั้นก็ได้ครับแต่ตอนนี้อาชีกลัวจังเลย
เอ่ม หนึ่งพันหกร้อย ของฉันเหรอ หนึ่งพันหกร้อย หกสิบสาม เฮ้อ ฉันมีเส้นผ่าศูนย์กลางใหญ่กว่า
ทุกคนก็เลยตัดสินใจออกล่าหากันจอร์จกับเคนั้นตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากยานมีให้ส่งวิศวกรมาต่อเติมบ้านนั่นแหละครับส่วนอแมนด้ากับรูทนั้นก็ตัดสินใจจะออกเดินตามหาโรสซึ่งก็ไม่รู้ครับว่าโรสตัวน้อยของเราไปไหนในตอนนี้ทางด้านอแมนด้าเดินทางมาจนถึงกระท่อมเล็กๆจนทั้งสองนั้นเริ่มทะเลาะกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเสียง
แต่ไททันกับไททันมันก็ไม่ได้ซื้อ มันก็ไม่ได้เสียง มันก็ออกเสียงเหมือนกันนะ มันไม่เหมือนเลยสักนิด ฉันจะไปตามหามันแล้วนะนายจะไปตามหาด้วยไหมล่ะ โอเค
นี้เริ่มเห็นสถานการณ์ว่าตัวปีศาจตัวนี้ทำให้พวกเธอเหมือนกำลังจะกลายเป็นคนบ้าครับในขณะที่ทั้งคู่กำลังคุยกันอยู่นั้นปรากฏว่ามีอะไรบางอย่างวิ่งผ่านกระท่อมไปอย่างรวดเร็วเสียงฝีเท้าของมันนั้นหนักหน่วงเป็นอย่างมากทางด้านรูทกับเคนั้นก็ได้ขับรถ
ฉันจะให้ไปในหนึ่งชั่วโมงหนึ่งวัน ไปเลยไททัน โอเค แงน แงน อะไรกันเนี่ย เจ้าฉันขอเป็นหัวหน้าได้ไหมไทรเออไม่ใช่แกนิมีดโหดได้ชื่อ
ปีศาจพวกนี้จ้องมองเธอขนาดนั้นถ้ามันอยู่แค่ตัวเดียวมันก็ดูไม่อันตรายนะครับแต่พอมันยืนหลายๆตัวแล้วจ้องมองเราแค่คนเดียวเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ดูน่ากลัวอยู่นะปีศาจฝูงกวางตัวนึงเดินออกมานั่นทำให้อแมนด้ารีบวิ่งไปหารูททันทีและตะโกนใส่มัน
อืม นายมาทำอะไรแกนิมีกับไททัน แล้ว แล้ว ไททันล่ะ เอิมฉันชื่อว่าอีเลเซนเตอร์นะ
วิญญาณน้อย ใช้เสียงตะโกนให้ได้มากที่สุดเพื่อหวังว่าจะไล่พวกมันไป
ฉันไม่ได้ชื่อว่าไททัน แล้วไททันอยู่ไหน เวลาเขาเสียสติเขาจะเสียวงโคจรไปที่อื่น ไม่นะ แต่ว่านะ
ทำไมพวกมันถึงมาอยู่ที่นี่เยอะแยะขนาดนี้ที่น่าได้เชื่อลูกสาวตั้งแต่วันนั้นว่ากวางเยอะแยะอยู่รอบบ้านของพวกเรา
ขนาดนายสามตัวรวมกันยังไม่เท่าฉันเลย ใช่ไหมเนปจูน ใช่เลย
ทุกคนก็คงจะไม่ได้เจอสถานการณ์แบบนั้นหรอกครับและทางด้านเคลกับจอร์จก็เหมือนกัน
ฉันน่ะ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสี่สิบกิโลเมตร
ตอนนี้จอร์จได้บอกแดนนี่ว่าจะไม่ยอมไปไหนแดนนี่ก็เลยยิงมาใส่จอร์จจอร์จก็เลยได้เอาปืนพกของเขา
แต่ก็คือเป็นแสนเป็นหลักแสนอะ ไม่ไม่ถึงหลักแสนหรอกนะ
ในตู้เหล้า
โอเค นายจะไปด้วยไหมอะไม่อะฉันจะโคจรรอบต่อ
ยิงใส่หน้าแดนนี่ด้วยยิงเข้าทางข้ามันได้ยิงใส่กันจริงๆเลยจนเคลเนี่ยก็ไม่ไหวมากเคลก็พยายามเข้ามาขอร้องแดนนี่ให้ช่วยเหลือลูกชายของเขาแต่แดนนี่ก็บอกแค่ว่าให้เขาถอยไปเคลก็ไม่ยอมถอยครับเขายืนอยู่ท่ามกลางคนทั้งสองคนที่ยิงปืนใส่กันเคลพยายามโน้มน้าวแล้วก็ห้ามทั้งสองคนอย่างสุดชีวิตเขารู้ว่าแดนนี่ทำเพื่อปกป้องครอบครัวจริงๆเคลก็ได้พูดออกมาทั้งน้ำตาอยากกับที่น้ำตาจะร้องไห้เขาได้บอกว่าผมก็ทำเพื่อครอบครัวผมเหมือนกัน
โอเคนายโคจรรอบต่อไปนะ เจ้าอีเลเซนเตอร์ ชื่อว่าอะไรไม่รู้ โอเคคิดว่านะ เราก็ต้องไปที่นั่นโอเคไหมไป ไป อะไรกันนี่ใช่ไหมเนปจูน อืมดานี่นะนี่นะนาจะเจนาวินิโยมาจะเจนีวินิโย
ใจยื่นเงินสด หนึ่งพันดอลลาร์ให้แดนนี่
อันนี้
แล้วก็บอกว่าคุณพอจะช่วยได้ไหม
อันนี้ เดี๋ยวก่อนอะไรนะ
ตอนนี้ผมยอมเสียทุกอย่าง ขอแค่คุณช่วยลูกชายผมช่วยเขาทีเถอะช่วยกันจนสุดท้ายแดนนี่เนี่ยก็ใจอ่อนลงจนได้ครับเหมือน
อืม ไปเถอะ เออไปเถอะ เดี๋ยวยังไม่ถึงเวลาออกจากวงโคจรอย่าเพิ่งออก
ทำให้ทุกคนนั้นนิสัยเปลี่ยนไปแบบ บางคนก็เปลี่ยนไปมากเลยเหมือนแดนนี่ช่วยเหลือนิดๆหน่อยๆเลยก็ไม่ได้เลยนะแต่ด้วยพลังของเงินครับแดนนี่ก็ได้รับเอาไว้ถึงจะบอกว่ามันอาจจะไม่มีค่าแล้วในโลกการป่วยแต่ระบบประสาทของเขาก็ผิด
โอเคไปตรงนั้น ทำไมแกไปเร็วจังเนี่ย อืม เออ นายสี่ตัวมาทำอะไรกันเนี่ยทั้งซีรีส์
พวกนั้นทำให้บางอย่างในตัวเขาทำงานผิดปกติและความผิดปกติเลือดออกมารวมกับไอพีส่วนในด้วยเป็นการโจมตีทางข้อมูลที่ทำให้เป้าหมายสับสนและไม่รู้ว่าใครเป็นคนทำกันแน่
อมซีรีส์อยู่ไหน เติมซีรีส์มันไม่ได้อยู่ที่นี่ ทั้งมาคีมาคีเออนี่นี่นี่ซีรีส์ แล้วก็อีเรเซนเตอร์ แล้วก็พลูโต นายมาทำอะไรกันตรงนี้ ฉันกำลังประชุมกัน นายเห็นไททันบ้างไหมอ่ะ
พวกเรานั้นจะรับมือยังไงเอาละครับท่านผู้ชมก็คือเรื่องรายการกองโจรนะฮะและวันนี้เราก็มาอยู่กับหนังเรื่องหนึ่งที่เพิ่งจะออกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย
อืมไททันเหรอฉันไม่เคยเห็นมันเลยอ่ะ ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหนฉันก็ไม่เคยเห็นเลย เออนั่นไง
The World Behind
นั่นไงไททันมานี่
เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับที่ติดอันดับหนึ่งลิสต์คนดูมากที่สุดใน
เอ้าเอ้ยใครเนี่ยเอ้า
Netflix นานถึงหนึ่ง
โอเคไปก็ได้เงี้ยว
แน่นอนครับหนังมันจะดีหรือว่าไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของตัวก็ไม่ได้ไปสักที
อืมสมบูรณ์ดีนะ
ตัดสินใจแบบ